สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doeasy Channel นะวันนี้สามก็จะมาอัดคลิปสอนว่าเวลาเราจะลบภาพนะคะ กรณีที่แบบภาพมันเป็นสีดำหรืออะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะลบเนี่ยมีกี่วิธีนะคะ อันนี้จะมี 2 วิธีนะคะ ก็คือวิธีแรกเนี่ยก็คือกดนำรูปภาพเข้ามาเนาะอันนี้มันก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้เลย เราก็มาปรับให้พอดีนะคะ โอเค วิธีแรกนะคะก็คือเป็นวิธีคลาสสิกนะคะ เราก็จะใช้ยางลบนะคะ ก็คือตรงนี้เลยฟิลเตอร์ตรงนี้นะฟิลเตอร์ตรงแปรงแล้วก็กดยางลบ แบบนี้ได้เลย แล้วก็ปรับขนาดยางลบนะคะ เราอาจจะปรับพื้นหลังให้เป็นสีดำนะ แล้วก็ค่อยๆลบแบบนี้ เราอาจจะปรับเป็นขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บ detail ตรงใกล้ๆภาพของเรานะคะ ค่อยๆเก็บไป ตรงนี้ก็คือต้องซูมเข้าซูมออกนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้เลย จนกว่าเราจะพอใจนะคะ ตรงนี้เลยก็คือเป็นวิธีที่คลาสสิกที่สุด นี่นะคะ เราก็ค่อยๆเก็บไป แล้วก็ตรงไหนที่รายละเอียดเยอะๆนะคะ เราก็ลดขนาดของยางลบให้เล็กลงเนาะ แล้วก็ค่อยๆเก็บ แบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเราก็ ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ว่าเราอยากได้รายละเอียด detail ยังไง ก็จะเห็นว่าจะซูมเยอะหน่อยนี่ โอเค เราก็ค่อยๆเก็บไปนะคะ แต่จะมีวิธีง่ายกว่านี้นะคะ เป็นวิธีที่2เดี๋ยวจะบอกว่า ทำยังไงเนาะ วิธีแรกเราก็ค่อยๆเก็บไปนะคะ แบบนี้เลย ใกล้เสร็จแล้ว ก็ปรับ ยางลบให้ใหญ่ขึ้นได้ จะได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็เล็กๆก็ปรับยางลบให้มันเล็กแล้วก็เก็บรายละเอียดไป ขึ้นอยู่กับความละเอียดของภาพด้วยนะคะ แบบนี้ เติบๆค่อยๆลบไป โอเค แล้วเราก็มาลบส่วนที่เป็นสีขาวๆอื่นๆนะคะ เราก็ขยายให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ค่อยๆลบไป วิธีนี้ก็คือจะใช้เวลานิดนึงนะคะทุกคน แต่มันจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ลบลบลบนะคะ นี่เราก็ปรับยางลบให้เล็กลงนะคะ แล้วก็ลบได้เลย ขึ้นอยู่กับรูปภาพของเราด้วยนะ อาจจะ detail น้อยกว่านี้ก็จะใช้เวลาน้อยกว่านี้นะคะ สมมุติโอเคแล้วประมาณนี้นะคะ เราก็เซฟไปเลย PNG ตรงนี้ เราก็จะได้ภาพโปร่งใสแล้ว เวลาไปใช้ยังไงก็ เวลาไปใช้นะคะ เราก็มีแบบพื้นหลังปกติใช่ไหมคะ เราก็ลองใส่ สีอย่างอื่นได้นะคะ อาจจะเป็นสีชมพูสี อะไรก็ได้ เป็นฟิลเตอร์ อาจจะเป็นการไล่สีประมาณนี้ เราก็นำรูปภาพเมื่อกี้ที่เราเซฟเป็น PNG มาใส่ก็จะเห็นว่า มันก็จะเป็นภาพโปร่งแสงแบบนี้นะคะ ที่เราลบไปแล้วก็มาใช้ มันก็จะดูเนียน ระดับหนึ่งเนาะ แต่อาจจะไม่เท่ากับการ ที่เราใช้ฟิลเตอร์วิธีที่2นะคะ วิธีที่2คือเรานำรูปภาพเข้ามา วิธีนี้จะง่ายกว่านะคะทุกคน โอเค เราก็เลือกพื้นหลังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้กดตรงฟิลเตอร์ ครั้งนี้เราจะกดถังสีนะคะ แล้วก็เลือกเป็นยางลบ แล้วเราก็จิ้มไปเลยนะคะ พื้นหลังต้องเป็นพื้นสีเดียวกันหมดนะ มันจะเนียนมากๆนะคะทุกคน แล้วก็แตะไปได้เลย เลือกถังสีแล้วก็เลือกเป็นยางลบนะคะ แล้วก็แตะตรงนี้ เห็นไหมทุกคนมันก็จะได้เลย มันก็ไม่ต้องใช้เวลานะคะ แค่1วิเราก็ได้แล้วเนาะ แล้วเราก็ เลือกพื้นหลังมาใส่ได้เลย เห็นไหมมันก็จะแบบเนียนขึ้นเลยนะคะ ก็ไปใช้กันได้เนาะนี่เป็นวิธีการลบพื้นหลัง วิธีแรกใช้ยางลบนะคะ วิธีที่2ใช้ถังสีนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้านะ ใครอยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย เจอกัน บ๊ายบายค่ะ